ครับก็กราบสวัสดีนะครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับวันนี้ก็จะออกทัศนะมวยรักมวยชอบนะครับสามตัวเน้นๆกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้ก็ชกกันที่เวทีมวยรังสิตถ่ายทอดสดทางช่องทูยี่สิบสี่เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำนะครับกลุ่มมวยพักยกสองสี่เล่นง่ายจ่ายจริงออกตัวได้นะครับเล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นมวยจบหนึ่งคู่ถอนเงินได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องรอให้มวยจบสี่คู่แปดคู่นะครับท่านมีทีเด็ดมาเล่นหนึ่งตัวนะครับท่านก็เล่นไปเลยนะครับมวยจบก็ค่อยถอนนะครับ หากท่านใดสนใจสมัครมวยหูลายเสียงก็โทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ สาม เก้ามวยหูเดือนละห้าร้อยบาทลายเสียงสองร้อยบาทนะครับก็โทรมาได้ตามเบอร์โทรนะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับจัดให้สามตัวเน้นๆนะครับตัวที่หนึ่งจัดไปเลยคู่ที่หนึ่งนะครับจัดไปที่เจ้าก้องมีชัยเจี๊ยบรามอินทราเป็นนักมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นมวยประเภทมวยเข่านะครับเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับเป็นมวยที่ขยันเดินขยันออกอาวุธบูดุดันนะครับดูแล้วน่าเล่นนะครับสำหรับเจ้าก้องมีชัยเจี๊ยบรามอินทรา แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็จัดไปคู่ที่สามเลยนะครับจัดไปทางด้านเจ้าเด่นผาด่างแดงรถดีเป็นนักมวยจากจังหวัดหนองบัวนะครับก็ เป็นมวยที่ประเภทว่ามวยขวานะครับหลักเหลี่ยมเชิงดีขวางหน้าดันเสียบดันแทงเป็นมวยที่ขยันเดินขยันออกอาวุธนะครับปลายปลายดูแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับวันนี้ก็ดูน่าเล่นไปที่เจ้าเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัวจัดไปคู่เอกในรายการก็คือคู่ที่สี่นะครับจัดไปทางด้านเจ้าเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับเป็นนักมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นมวยซ้ายประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในก็ขวางหน้าดันเสียบดันแรงเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีเฉลียวฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงดีฝีมวยดีนะครับฝีมือมวยดีกว่าคู่ชกนะครับสามตัวเน้นๆวันนี้จัดให้สมาชิกนะครับสำหรับมวยรักมวยชอบนะครับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวเน้นๆนะครับเล่นตัวเดียวเล่นตัวเดียวรวยเลยนะครับก็จัดไปคู่เอกนะครับก็ชอบไปที่เจ้าเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับจัดไปเน้นๆหนึ่งตัวนะครับ อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับทางช่อง YouTube หรือว่าทาง TikTok นะครับก็ขอให้สมาชิกโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับ